สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 44 นะครับ ก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วก็ยังอยู่ในแบบบททดสอบ
อืม
ของการไปไขว่คว้ารางวัลที่เตรียมเอาไว้เท่านั้นอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็ไปจบที่ไปเจอตัวเองที่เป็นร่างแบบด้านมืด
อือหือ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชนะหรือเปล่านะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในช่วงตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 44 นะครับ
居然变成了我的样子。
ชุดดำก็สวยเหมือนกันเนาะ
ใช่เท่อีกแบบนึง
เท่ดี ก็
โอ้โห สู้กับตัวเองวะ
他的灵力、身法、技能以及战斗方式都与我一模一样。
อืมก็คือเหมือนตัวเราเอง
ก็คือตัวเองแหละ
那要怎么做才能战胜这样的自己？
ก็ต้องหาจุดอ่อนปะของตัวเอง
宝剑骑士能使用守护与长剑两种技能，这些都是我的优势。光斩剑。
โอ้โห
เอ้ย
โอ้ย
ของฝั่งขาวเนี่ยหัก
เออ หักเลยอ่ะ
锁定，闪电
ถามกันเป๊ะ
ท่าเดียวกันเลยดูดิ <laughs>
他从一开始到现在都丝毫不知疲倦，也不会受伤。
บาดเจ็บด้วยไม่เหนื่อยด้วย
ต้องสู้ยังไง
ก็คิดว่าน่าจะต้องหาจุดอ่อนของตัวเองอะแหละ
可我却一直在被消耗，逐渐透支。如此下去，我只会被他耗死。时间拖得越久，我就会越危险，得尽快找到破局的办法。
โอ้
诛杀玄元剑。
อ๋อท่านี้
作为一个合格的守护骑士，面对这招就应该放弃攻击，全力防御。
อืมป้องกันอย่างเดียว
อืม
只要耐心拖住，就有机会绝地反击。但作为一个合格的惩戒骑士，你必须以攻对攻，
อ่า
只有进攻
เอาละต้องเลือก
才是最好的防御。
ฟังใคร
สองสาย
原力防御，拼命进攻，防御，进攻，防御，进攻，防御。
ป้องกันโจมตี
不对，
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
这不可能！历史上从没有人能够同时修炼惩戒与守护。
以惩戒骑士的战法，弱爆！
什么都想要，还什么都不听。也许一直以来，
อื ม
我对双修骑士的理解都是错的。它并不是惩戒技能加守护技能的组合，而是将其融会贯通，组成
บูรณาการ
บูรณาการ
独属于自己的一条路。
เข้าด้วยกัน
อืม
这个世界独属于我龙皓晨自己的战法。
อ๋อคิดเองโอเค
真正的双修，应该是将守护和惩戒技能完美融合，合而为一。
รวมกันเป็นหนึ่ง ป้องกันแล้วโจมตีกลับ เออ
โอ้โหฟาดแสลง
เออฟาดแรงมาก โอ้โห
โคตรเท่
成功了！我真的将惩戒和守护的攻防融为一体，这算是我的第一个自创技能，就将你命名为
สร้างขึ้นเอง
ตั้งชื่อไว้
光之复仇吧。
การแก้แค้นแห่งแสง
อุ้ย
ไปต่อไป เนี่ย โอ้แสดงว่านี่คือคนที่เคยจะมาเอาดาบอันนี้เหรอ
เออนี่ไงใช่จริงด้วยเราไม่ผ่านมั้ง โอ้ใกล้ถึงแล้ววะ
这就是奇迹之剑吗？
不错，只有打破思维上的禁锢，不断突破自我，
อืม
让自己每时每刻都比上一秒更强，才能真正做到战胜自己。
อืม
我乃奇迹之剑剑灵，奇迹之剑就在前方，只要你能将其拔出，它就是
วิญญาณดาบ
ไม่น่าง่ายขนาดนั้น
你的。
อืม สรุปชึบออกเลยได้เลย
รอ จะหักมุมฉันเองเหรอ
此乃吾等最后的考验，你会是吾等命定之主吗？
เออมันต้องมีอีกสิ อืม
ก็คือใช่หรือไม่
เออ
不能松手！
你为什么要来挑
โอ้
做骑士有什么？他们从没把你当人，你只是他们欣赏魔族的工具。
อุปสรรคอุปสรรค
你所坚守的骑士精神，不过是他们虚伪的面具。其实他们都清楚，只有黑暗是永恒的。
โอ้โห
อ๋อสรุปอันนี้คืออุปสรรคนะจ๊ะ
别错那些神秘大守则，让我们告诉你真正的生存守则。傲慢、虚伪、偏袒，这就是人类的天性。冷漠、自私是最优的生存法则。
อืม อืม
委屈、动摇、
ปีนปีน
โอ
动用
้ย
ปีนปีนขั้นสุด อุ้ย
โอ้
จับสแกร์สุด
暴虐、邪恶，才能让你轻松的战胜人类之巅。放手吧，挣脱囚禁，你的一切留在这里。这个世界根本不配你去拯救。
อืม
你为什么不听他们的话？
没人能得到奇迹之剑，你也一样。你以为靠它你就能打败魔族了吗？别做梦！
อืม
你根本不可能成为人类的希望，
มันพวกด้านมืดของจริงอ่ะพวกเนี้ย
你只会沦为人类的罪人，住进他们的怨恨与诅咒。
อืม
人类早就该灭亡了，而你也该和他们一起下地
โอ้โหโอ้ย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 ขนาดนั้นเลย
โอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นโว้ย
เอา โอ้ โอ้โอ้ย โอ้โห
สู้เขาลูก
โอ้โห
统统给我！
เออ
เอ อวีน
แม่งลุมกูอยู่นั่น
พูดมากเหลือเกิน
统统都是废话。
ใช่
我所经历的，为了守护人类，守护善良，我所承受的，都只会让我更加坚信我所相信的。只要有我在，就绝不允许人类灭亡。如果这条路需要奇迹之剑，那就没有任何事
เออ
能阻止我得到奇迹之剑。
แล้วคือข้างหน้าคือแบบว่าไปกอกันนะกี่เนี้ยดูดิ
เออ ตรงบันไดอ่ะ
<laughs> เออ
เหยียบมันมาเลย
เออเหยียบไปเลย
就永远留在这个毫无信念的虚假世界，
โอ้โห
连同这把虚假的奇迹之剑。
โอ้
เอาเลยลูก
โอ้ย <laughs> ขอเหยียบหน่อย
เออนั่นแหละ
อ๋อดาบจริงอยู่ข้างบน
อืม
ฮึบเออ
เฮ้ยได้แล้ว โอ้โห
อ๋อเป็นแบบ
อ่า
ข้าเลือกคนนี้
มาเดี๋ยวคนนี้แหละ
ยังอีกยัง
ก็ไม่ให้ดึงอ่ะเอากลับไปให้ดึงให้ได้อ่ะ เออดึงแล้ว เออหายไป อืม
这是奇迹之剑，苏醒了。看来他成功了。光明之子的苏醒，6000多年的等待，
6,000 กว่าปี
6,000 กว่าปี
没想到6000多年了，还真有人能看破考验的真谛。被诅咒淹没的人，自然无法看清前路。只有对自己充满绝对的自信和决心，
อืม
才会登上最高点，获得真正的奇迹之剑。东瀛无王。
既然您拔出此剑，即为吾等命定之处，我等将与您血脉相连，
โอ้โห
自此
เชื่อมโยงเลือดเนื้อ
枷锁、
พัฒนาการ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
死亡，
คนเดียวเท่านั้น
您合力担负。我等荣耀将赋予您无限的勇气、
โอ้โห
光明和力量。现在，请您念出吾等真名。
蓝雨
ฟูหลง
光之芙蓉。
แห่งแสงในพิรุณน้ำเงิน
อื้อหือ
สวยมาก
สองด้านเลยอ่ะ รวมเป็นหนึ่ง
ดับสวยอยู่
สวยมาก
เออดับสวยเนาะ วู้ โห
มาละ
มาแล้ว
我怎么出来了？蓝雨光之芙蓉呢？
你与蓝雨光之芙蓉融合，自然不在麒麟山谷了。现在这把奇迹之剑就在你体内。
อยู่ในกายเจ้า หลอมรวมแล้ว ดาบสวยเวอร์
อืม
现在，双剑灵已与剑身合二为一，未来还能随着你的成长而变得更加强大，潜力无限。龙皓晨，我们人类几千年来灵气只此一剑，巨龙俯首则称王冠。此路千难万险，有去无回。
อืม
杨爷爷放心，我既然得到这把剑，便会担起使命，就算有去无回，也会义无反顾。
โอ้โห เห็นภาพเลยอ๋อ
เหมือนใช่ไหมล่ะ
我与阿难的战斗生死难料，若此次有去无回，还请您在皓晨突破七级之前，不要告诉他。
อืม ฝากฝังไว้
看来蓝雨光之芙蓉没有选错人。去吧，带上这把剑的荣耀，带领联盟走向光明吧。光明之子。
โอ้โห
โอ้โหดาบสวยเวอร์แก
จบ ภารกิจ
เออเรียบร้อยแล้วได้ดาบนี้ที่เขาว่ามันยากกันเย็นกันเหลือเกิน
6,000กว่าปี
กว่าจะเจอเนาะในที่สุดเฮาเฉินก็ทำได้เป็นดาบที่ชื่อว่าฟู
ใช่
ผู้หลงแห่งแสง
หลง แห่งแสงในพิรุณน้ำเงินโห
พิรุณน้ำเงิน
อืม
ชื่อแบบว่าอลังการล้าน
เป็น
ยาวมาก
แปดเวอร์
เหมือนดาบสองเล่มในเล่มเดียวอะไรอย่าง
เอ
เออรวม
นี้
อ
กันก็จะแบบเราจะเห็นเป็นสองสีเลยเนาะ
ใช่
โหแล้วดาบแบบสวย
สวย
สวยแบบสวย
สวยมากสวย
มาก
แบบอยากมีไว้ที่บ้านเลยอ่ะเพราะสวยจริงๆเนาะนะครับผมแล้วก็ย้อนไปนิดนึงก็ตอนแรกเลยก็เหมือนตอนที่เขาทำการทดสอบที่ไปเจอร่างตัวเองในอีกมุมนึง
มาก
อ่า
ก็แบบโอ้ไม่รู้จะหาวิธีไหนชนะจริงๆเพราะว่าคนนั้นคือแบบแข็งแกร่งมาก
มันก็คือเหมือนตัวเองอะ
ทักษะเหมือนกันตลอดใช่
ก็คือเหมือนสู้กับตัวเองนั่นแหละ
ใช่
จนเหมือนก็เลยแบบในห้วงความคิดที่แบบมีทั้งท่านอาจารย์ท่านพ่อที่พี่เป็นว่าเหมือนคนสอนเนาะ
อืม
วิถีแห่ง
มาแนะนำวิธีให้ว่าเออแบบ
วิถีสองทางเนาะให้ตีกันว่าใช้อันนี้สิใช้อันนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
ควรจะป้องกันสิเออ
ป้องกันไว้เอออย่างอาจารย์เย่หัวจะป้องกันไว้สี่อะไรเงี้ยดีที่สุดฝั่งพ่อนี่ก็จะเป็น
เออ ป้องกันนะ เออ
โจมตีเลยเออ
โจมตีไปเลยเนี่ยคือการป้องกันที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเออ
เออก็เลยตีกันสุดท้ายก็เลยมาคิดได้ว่าทำไมข้าไม่ลองมาผนวกดูเนาะแล้วก็คิดค้นขึ้นมาใหม่
เออ เนี่ยมันผิดมันไม่ใช่
ใช่
เออจนแบบว่าสามารถคิดท่ามาใหม่ได้ก็คือท่าไอการแก้แค้น
เออ เออ
แห่ง
แห่งแสง
แห่ง
แสง
ใช่ปะ
แสงเออ
อือฮึ
คิดมาแล้วก็เลยสามารถแบบผ่านพ้นไปได้
ก็คือป้องกันและโจมตีในเวลาเดียวกัน
เออเดียวกันไม่ได้ว่าเป็นแบบ
ใช่
counter attack อะประมาณนั้นเออก็แบบผ่านพ้นมาได้จนมาเจอไอ้ที่ตอนที่เป็นการเอาดาบมาเนาะเออ
เออ เอาดาบอืม
สุดท้ายก็ทำได้
เออ
คุณพ่อก็ฝากฝังเอาไว้ด้วยเหมือนกันกับท่านผู้อาวุโสเนาะว่าให้แบบช่วยดูแล้วก็อย่าเพิ่งบอกเรื่องของเขาแล้ว
อือฮึ
อ่า
กันก่อนที่แบบว่าเฮาเฉินจะทะลุระดับ7ใช่ป่ะประมาณนี้เนาะก็ในสุดก็มาแหละ
อ่า อ่า
ก็เตรียมพร้อมต่อไปลุยกันต่อไปในขั้นต่อไปอีกทีหนึ่งเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผม
ใช่
session กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 44 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ